ผมทิมแทงบอกเลยมาดิมาดิเหลือรอดอะไรนะครับเอาเอาตายสองนะอย่างนี้เข้ามาให้ดูดเลือดใกล้ๆนิดนึงโอ้โหเออนั่นแหละ
นี่ คือห้ามพลาดโอเคตีไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตีก่อนได้ไหมอ่าแล้วกะ damage ดีๆเลยคือเขาเล่นยากเอามาทำไมแบทแมนเออจะมาฆ่าผมยากนะครับเพราะว่าผมมี ulti นะสลับเลือดอย่างนี้ก็ตัวฟรีครับผมโอเคเรียบร้อย เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม อาร์ วี กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่กับ Sinestrea นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับถ้าผมชนะผมจะขึ้น Conqueror นะครับอ่าก็จะเป็นจาก re-rank แล้วขึ้น Con เลยนะครับแบบแค่วันเดียวนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคต่างๆการเล่นต่างๆนะครับว่าผมใช้อะไรบ้างทำไมถึงขึ้น Con ได้ภายในวันเดียวนะครับผม โอเค เริ่มจากอย่างที่หนึ่งนะครับแต่ผมจะให้ดู gameplay ไปแล้วก็พากไปแล้วก็ อ่าแล้วก็บอกไปนะครับอ่ะ คืออย่างแรกนะครับคือเราต้องมีตี้นะอ่ะอันนี้คืออย่างประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับคือมีตี้เพราะว่าถ้าคุณจะกดคนเดียวอ่ะคุณต้องอ่าใช้ความสามารถมากๆเลยนะครับอ่าแต่ไม่ใช่ว่าคนที่กดคนเดียวจะไม่สามารถขึ้นคอนได้นะครับอ่า อันนี้คือไม่ใช่เลยเพราะว่าผมก็กดกับเพื่อน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอ่าคือกดกับเพื่อน ห้าสิบ แล้วก็ solo rank ห้าสิบ นะครับทำให้ผมขึ้นคอนมาได้นะ อ่าคืออย่างต่อไปนะครับ patch นี้คือป่าอ่าเป็นตัวที่แบบเอามาแบกอะไรได้เยอะมากนะครับคือถ้าคุณแบบเล่นป่าเป็นอ่ะคุณสามารถแบกแล้วก็ได้ดาวชิวๆเลยนะครับอ่าอย่างต่อมานะครับคือห้ามพลาดโอเคตีไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตีก่อนได้ไหมอ่าแล้วกะ damage ดีๆอ่าครับก็ได้ kill แล้วแค่นี้เลยอ่า คือห้ามพลาดนะครับถ้าเล่นพลาดคือจบอ่าผมบอกให้อย่างเช่นช็อต God Slayer นะครับคือช็อตห้านาทีนะถ้าคุณเสีย God ให้ฝั่งนู้นหรือว่าไปตายเออแล้วเสีย God น่ะ คือแพ้เลยนะครับบอกเลย แล้วอย่างเช่นตานี้ครับตานี้คือพวกผมรับตัวกันมาแบบ <laughs> แบบบรรลัยมากๆนะครับ <laughs> ยังเห็นไหมครับอย่างเช่นผมนะครับ Sinestrea ตัว late หนึ่งอ่าสองคาเฟนี่ตัว late หนึ่งสามหยานตัว late หนึ่งอ่าแล้วก็รอเรียลตัว late อีกตัวหนึ่ง <laughs> บอกเลยครับ draft ตัวโคตรบรรลัยนะครับคือตัว late สี่ตัวนะครับผม ซึ่งต้นเกมมันก็จะยับยับหน่อยนะครับบอกเลยถ้าแบบ draft ตัว late กันมาขนาดนี้นะอ่าซึ่งผมก็พยายามอ่าจะอยากไม่อยากสู้นะครับแต่ว่าก็อยากจะลองวัดเชิงกันดูอ่าเดี๋ยวสลับเลือดแล้วก็ตีสดไปเลยเอามันให้ตายดิเพื่อนเอามันให้ตายดิไปไหนละโอ้โหไปนู่นเลยโอเคปล่อยเขาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวฟาร์มต้องฟาร์มเรื่อยๆนะอ่าถ้าเราหยิบตัว late มานะครับเราต้องฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนะครับอ่าแต่ว่าผมไม่แนะนำให้หยิบตัว late มาสี่ตัวเหมือนพวกผมนะครับเพราะว่ามันจะสู้ฝั่งตรงข้ามช่วงต้นเกมไม่ได้เลยดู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 เห็นไหมตีกับวีโร่ตีกับเอ่ออิลูเมียอะไรแทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัว late นะ อ่านี่ไอ้แบทแมนมาแล้วเข้าผมแน่นอนนี่ไงตายอ่าก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับอย่างเช่นตอนนี้คือเขามีต้นไม้ของพ่อกับวีโร่นะครับก็ต้องมีเอ่อทารอนสำหรับผมนะครับต้องมีทารอนแล้วก็มุรามาสะนะถึงจะเอาไปตีกับพวกเขาได้นะครับผมอ่ามันก็จะเจาะแทงเข้ามากๆนะเพราะว่า Sinestrea เป็นตัวที่เจาะแทงได้อยู่แล้วนะ อ่าตีไปตีไป ค่อยๆละลายนะครับละลายแท้งเขาเรียกว่าตัวละลายแท้งนะ Sinestrea อ่านี่ก็ปล่อยไปนะครับ คือแค่ต่อต่อเลือดก็พอนะ ถ้าไปใส่สุดยังไงก็ไม่ไหวนะครับอ่าตอนนี้ผมก็จะแท็กอะไรหมดเลยเพราะว่ารูปเกมมัน อ่า not good นะครับคือไม่ดี <laughs> โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะตีป้อมสักหน่อยโดนเขาล่อไปแบบครึ่งหลอดเลยพะโท เดี๋ยว object อะไรก็หลอยเก็บได้อยู่นะเพราะว่า Sinestrea เป็นตัวที่เก็บ object ได้ไวมากๆนะอ่ะและเป็นตัวที่แบบดับตัวมาแก้ฝั่งนู้นได้นะครับหรือว่าเอาไป trade ได้เหมือนกันอ่าอ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Sinestrea นะครับแต่ว่าอ่าคือตานี้บอกเลยว่าเล่นยากมากๆเพราะว่า อ่ายังไงดีก็นั่นแหละครับตามที่ผมบอกเลยคือดับตัว late มามันเลยเล่นยากนะครับเจ็บอยู่เนี่ยเจ็บอยู่เนี่ยเพื่อนเอาได้เปล่าอุ้ยผมเกือบตายต้องออกก่อนนะครับอ่าเมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้ตีดูดเลือดเอาเลือดกลับมานะผมตายแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอ่าติด Curse of Death นะแต่ว่าไอ <laughs> ไอตัวนี้มันยังไงอยู่นะครับอ่าไอ <laughs> ชื่ออะไรนะเอลซูอ่ะคือเขาเอา Curse of of Death มานะครับก็เพราะว่าเขาเล่นเป็นสายตีล้วนนะ <laughs> สายไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับสายนี้ แม่แต่ว่าตานี้มันบวกรัวๆเลยนะเพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะเขารู้ว่าตัวพวกผมอ่ะต้องใช้เงินอะไรนะครับอ่ามันเลยได้บวกตลอดเอ้าโอ้โหโดนดันแตก อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าถึงเวลา late คือเขาเล่นยากเอามาทำไมแบทแมนเออจะมาฆ่าผมยากนะครับเพราะว่าผมมี ulti นะสลับเลือดอย่างนี้ก็ตัวฟรีครับผมโอเคเรียบร้อย <laughs> อ่า คือผมเลือกมาคนสุดท้ายผมก็คิดว่าประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาหยิบแบทแมนมาช่วงต้นๆนะผมว่าตัวผมสามารถอ่าเอาไปแยกดันแล้วให้เพื่อนโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้โห บอกบอกเลยนะครับว่าบวกรัวๆตายรัวๆนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็เมื่อกี้ผมก็ตายเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> เออโดนเอลซูเก็บ โอ้เพื่อนไปอย่างนั้นเรียบร้อยครับอ่ะเห็นไหมคือตัวพวกผมคือสู้ตอนนี้ยังไงก็ไม่ไหวนะครับยังไงก็ไม่ไหวเลยเออเพราะว่าของยังไม่มีอะไรเอาไปเจาะฝั่งเขายังไม่มีเลยแต่ว่าอันนี้คือพวกผมเล่นกันก็ผิดนะครับเพราะว่าดันดันทุรันไปบวกเรื่อยๆนะครับอ่า คือมัน <laughs> มันหมั่นเคี้ยวเราก็ใจไหมพวกโชว์เฟี้ยวๆอ่ะเออมันหมั่นเคี้ยวมากๆนะเลยผมแบบอยากจะจัดให้สักทีละ <laughs> เออแบบผมต้องฟาร์มไปก่อนตอนนี้คือผมได้ทารอนมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มูลาอ่ะมันก็ยังจะเจาะไม่สุดเท่าไหร่นะแล้วก็ damage ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นอย่ารอพวกผมมีของนะครับถ้ามีของยังไงฝั่งนู้นก็เสร็จโจแน่นอนนะ อ่าแต่เขามีแบทแมนเอามาล้วงอะไรด้วยแต่ว่าตอนนี้พวกผมครับมีตัวโกงนะอย่างซีเนียลนะครับที่สามารถเอามา combo กับผมแล้วก็ combo กับหยานได้ด้วยอ่านี่ก็เป็นข้อดีนะครับแต่ว่าอย่างนี้ผมโดนแบทแมนแน่นอนนะเพราะว่าเมื่อกี้คือเขาเห็นเขา tap มายังไงแบทแมนมาไหมมาแล้วครับกดสลับเลือดเลยเออแต่ว่าโดนลัดโดนลัดมังกรเฉยเลยมานี่ค่าแลกเปลี่ยนโอเคครับตายไปแม่ยังจะมาลัดได้อีกนะครับ เสียดายเสียดายเสียดายมากๆอ่ะตอนนี้ได้มูราแล้วแล้วก็ออกดาบแดงต่อเลยนะครับเพราะว่าเร่ง damage ให้สุดๆนะอ่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่างนี้ผมตีได้เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มยืนกันไม่ไหวแล้วเพราะว่าผมเริ่มตีเข้าแล้ว อ่ามาแล้วของเริ่มมาอุ้ยเดี๋ยวแบทแมนอือหือ จะเรียกว่าเกมนี้เป็นเกมตึงเอกเกมหนึ่งก็ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันตึงอ้อโอ้โหมันล่องหนไปดิแบทแมนเข้าผมไหมเนี่ย อ่าถ้าเข้าผมก็สลับเลือดทันอยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้คือมั่นใจมากๆอุ้ยเดี๋ยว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 โอเคเพื่อนลงสวยไม่งั้นผมตายไปแล้วอ่ะฟันยับครับฟันยับไม่รอดโอเค โอ้ยเกือบตายไปเมื่อกี้นี้ ใจหายใจคว่ำเลย <laughs> อ่านี่แหละครับความโกงของซีเนียลนะ save เพื่อนได้ด้วย ยังไงเพื่อนได้ไหม ได้ไหม อ้าวได้ shutdown เอลสูมาด้วยนะครับตัวแบกฝั่งนู้น โอเคยังไงยังไงยังไงคือผมอยากได้เงินอะไรก่อนมากๆนะครับไงนะเพื่อนจุก ดูการจุกรอดไปนั่น รอดไปนั่นผมพยายามจะมารับเพื่อนนะครับแต่ว่าอยู่ไกลมากๆเอ้ยแบทแมนนี่ไงตีตีตีโอเคครับเอาสลับเลือดไม่ทันโอ้โห คือตอนนี้ผมเล่นพลาดอะไรให้เห็นหลายอย่างเลยนะครับ <laughs> แต่ว่านี่นะครับคือสิ่งที่ทำให้ผมเติบโตนะครับอ่าการผิดพลาดเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ว่าผิดพลาดก็ต้องเอาไปเรียนรู้นะครับไม่ใช่ผิดพลาดแล้วทำซ้ำนะ อ่าก็คือผมไม่ค่อยได้จับ Sinestrea บ่อยนะครับอ่าช่วงนี้เลยแบบสลับเลือดอะไรไม่ทันเท่าแต่ก่อนนะ <laughs> เออเลยแบบสนิมอะเขาเรียกสนิมขึ้นใช่ไหม อ่ะแต่วิโรมาอย่างนี้โดนผมแน่นอนบอกเลยหนีไม่รอดหรอกหนีไม่รอดหรอกอ่าคือถ้า Sinestrea มี buff แดงใครก็หนีไม่รอดนะบอกเลยโลกนี้ ยังไงเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เพื่อนเราโดนไล่มานะครับก็ต้องไปช่วยหน่อยอ่านี่เลยนี่เลยไอเอลสูซูมอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมจะเอาระเบิดไปปาใส่โอ้โหเขารู้ทันว่ะชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงโอ้ยยังไงเพื่อนขอขอกำลังเสริมโอเคลงได้สวยมาล่อมาเลยล่อมาเลยยังไงยังไงตีตีตามสุดไม่ได้ <laughs> ตามสุดไม่ได้เราโดนตบนะครับ <laughs> ตบทีนี้รู้เรื่องแน่นอนแต่ว่าตอนนี้คือของผมน่าจะเข้าได้แล้วนะครับงานแล้วผมก็แบบอยากจะยืนให้เพื่อนด้วยไงอ่า แบทแมนเอ้ยยังไงเพื่อนยังไงได้ไหม ได้แบทแมนไหมเดี๋ยวผมขอตีคีปก่อน อ่าเพราะเพื่อนน่าจะไหวอยู่นะครับเพราะว่าผมจะเอา wave กลางเข้าผมจะได้ไปตีก๊อตนะครับอ่าคือฉากคือช็อตนี้ครับคือช็อตถ้าได้ก๊อต มีสิทธิ์ชนะสูงมากๆนะครับอ่า ยังไงยังไงตีตีดูดเลือดครับดูดเลือดขึ้นมาดูดเลือดขึ้นมา มีดูดแล้วดูดไม่ขึ้นแล้วโอเค พนิดก๊อตมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ก๊อตละได้ก๊อตละ มาแล้วความหวังผมในการขึ้นคอน ความหวังเริ่มมาแล้ว <laughs> แบบยุ่งเหยิงมากนะครับตอนนี้แม่ เล่นอะไรเนี่ย คือพลาดหลายๆอย่างมากๆนะครับแต่ว่าความผิดพลาดนะครับอย่าลืมเอาไปเป็นประสบการณ์กันด้วยนะครับผมอ่าอย่างที่ผมบอกนะเอาประสบการณ์ที่ผมพลาดไปเป็นประสบการณ์ของตัวเองก็ได้นะครับอ่า คือส่วนใหญ่ผมก็ทำนะครับที่แบบคนอื่นเล่นพลาดในคลิปของดูคนนู้นคุณดูคนนี้นะครับแล้วเราเอามาปรับใช้เป็นของตัวเองนะครับไม่ให้พลาดแบบเขานะอ่ะอันนี้ก็อย่างที่ผมจะสอนจะบอกนะครับอ่ะ ยังไงคือผมอยากจะเล่นสักทางหนึ่งก่อนนะครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ
อยากมาด้วยกันไหม
<laughs> มันแรงจังเลยเอลสูนะนี่แหละเล็งแต่ผมเนี่ยฮะ แหม เดี๋ยวผมไปทำ wave ล่างดีกว่าไงเพื่อนจะบวกกันไหมเนี่ย อ่ะจะทำ wave ล่างนะครับผมต้องการให้ wave เข้าหลายๆทางนะครับเพื่อเอ่อรับประกันได้แบบ barrack สักป้อมนะครับแต่ผมก็กลัวแบบบวกกันยังเลยโอเคปล่อยล่างไปนะครับผม ยังไงโอ้โหผมว่าจะไปดักนะ เมื่อกี้โดนเปิด map อย่างนี้โอ้โห ยังไงมาไหมมาไหมมาไหมไม่น่ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเดินบีบไปเรื่อยๆ
ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีครอบครัว
เดินบีบไปเรื่อยๆ wave เราเข้าทางนี้ผมก็อยากจะหาคนบวกนะเพราะว่าเขาไปกัน creep คนเขาน้อยอยู่แล้วโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนอะไรมันแรงยังวะ ต้นไม้เหรอทำไมมันตบแรงจังเอาแบทแมนมาอีกแล้วโดดไปดิเพื่อนโดดมาเออนั่นแหละโดดมาก็โดนพี่ดีน้องขอวับโอเคครับเพื่อนวับสวยตีแรกไปตีแรกไปโอ้ยรอดไปเนี่ยวิ่งครับวิ่งดีวิ่งดีเอโอเคครับรอดไงนึกว่าจะตายซะแล้ว
เลือดของคุณ มันกำลังเรอะ
ได้หายใจคว่ำหมดอ่าคือตานี้บอกเลยว่าถ้าไม่มีซีเนียลครับผมตายไปประมาณ แปดหมื่น กว่ารอบแล้วนะ <laughs> ตายโคตรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไปกันเถอะ
โอเค คือผมดูดเลือดเต็มแล้วนะครับแต่ผมจะไปตามเพื่อนนะคือไปตามโหน่าจะเสียก๊อตฟรีนะเนี่ย ยังไงเพื่อนได้ไหมผมทำ wave ทำ wave กลางให้อยู่ ทำ wave กลางให้อยู่เอ้ยคีบไปก็ถึกจังเลย โอเคเดี๋ยวผมน่าจะได้กลางไหมเนี่ยได้กลางไหมขอตีขอตีโอเคครับได้ครับ ยังไงมาเปล่าแทงเอาเปล่าเอาเปล่าไหนอะเอาเปล่า เจ็บอยู่นะโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะตายอ่าเอาเอามีคนว้าด้วยเอาเปล่าเอาเปล่า <laughs> เออเอาเปล่าเอาเปล่าคือผมเล่นห้าวอยู่แล้วไงเล่นห้าว <laughs> ผมไม่มีดูดเลือดไงเออมีดูดเลือดเลยเล่นห้าวไปหน่อย โอเคเสียก๊อตฟรีไปแล้วแต่ว่าก็ได้ป้อมมาอยู่นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่เออก็คือป้อมบนนะได้ tower แบบได้ barrack ป้อมบนมายังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่าแบบ creep มันดันกันไปเองอะแล้วบวกกันแค่เลนกลางกับเลนล่างอะ
อยากมาด้วยกัน
<laughs> แล้วฝั่งนู้นก็ไม่ได้เป็นดันอะไรด้วยนะฝั่งผมก็ไม่ได้ดันเพราะว่า creep มันชนะอยู่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่น
เลือดของคุณ มันกำลังเรอะ
อะไรนั่น เข้ามากันอย่างนี้เหรองั้นผมเล่นแผงหลังเอา โอ้โหโอเคครับได้แบทแมนอยู่นะเอารอต่อเลยเพื่อนรอต่อเลยให้มันเข้ามาให้มันเข้ามายังไงก็สู้ได้อุ้ยแล้วมันยิงผมไงเอลสุ เลือกคนที่ใช่ดีว่าเลือกคนที่ใช่และยิงคนที่ชอบเย็ดมัม <laughs> ดูดิแบบโป้งเข้าที่หน้าอ่าผมล่องหนรอรอเอลสุคิดว่ามันมาไหมครับอ่ะคุณคิดว่ามาไหมอ่ะมาเว้ย มาเว้ยมาอีกก็โดนผมทิ่มแทงบอกเลยมาดิมาดิอ่าเกิดมาหนุ่มเกิดมาเกิดมาเกิดมาโอ้โหมีคน warp อย่างนี้แล้วเหลือรอดอะไรนะครับเอาเอาตายสองนะอย่างนี้เข้ามาให้ดูดเลือดใกล้ๆนะน้องหนูเออนั่นแหละ
จงเป็นของฉัน
จะไปไหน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 อ้าวคิดว่ารอดเหรอครับบอกเลยว่าไม่นบ เกิดมาเกิดมา เกิดมาไอพ่อฟาดมาหนูโอเคครับตายไปนะ อ่าอย่างนี้คือมีสิทธิ์จบได้ครับเพราะว่าเขามาพลาดกับผมเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆนะเมื่อกี้เนี่ยเออถ้าเขามาพลาดแบบตัวเดียวเอลสูตายมันอาจจะไม่จบนะครับแต่ว่า พอมากันอย่างนี้มันก็พลาดไปแล้วนะผม
คุณ
อ้าวตายสี่แล้วทีนี้ตายสี่หมีเกียวแล้ว ใช่ไหมออกเลยดิฮีโร่แบนแล้วกันนะครับอ่าอย่างน้อยก็มีโล่อยู่เผื่อแบทแมนแบบมาโชว์ผม แต่ว่าโฉบก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าผมมีทั้ง ulti แล้วก็ แล้วก็นี่ไงฝันลิชั่วระเบิดตัวตูมโอเคตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกมนี้
ดาวตรงนี้นะครับก็คือก็คือ Conqueror ของผมนะครับอ่าก็คือขึ้นคอนแล้วนะโอเคถ้ามีใครสงสัยอะไรนะครับสามารถสอบถามผมได้เลยเออแบบเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเขียนเทคนิคต่างๆอะไรที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใน description นะครับสามารถกดไปดูกันได้เลยเหมือนตอนที่คลิปอย่างนะที่ผมลงไว้สิบสองข้อเออโอเคเดี๋ยวมาดูสกอร์กันนะครับ ค่าแปดตายเจ็ด assist เก้าครับอีกนิดเดียวจะได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วทำ damage ไป ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า สองแสน อ่า damage นะครับผมโอเค โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้พอจะสนุกกันบ้างไหมครับถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับไปครับ